พูดอ่ะ พูดอ่ะเป็นตับเลย <laughs> เออเวลาของหมัก นั่นดิตับแดงๆนั่นดิ
เฮ้ย เดี๋ยวไทย พี่แต่เขาให้เสื่องเนาะ
อ๋อมันแนวผิดกฎหมายเนาะ อุ้ยยาสูบ คือมีหลายแบบหลายอย่างแท้ อุ้ยนี่แบบนี้ดี ของเขา เราเล่าครับ โอ้ มองมอง บ่เบิ่งดอก
เบิ้งไปครับถามไปฟังคุณให้สตรงเบิ่งอยู่แล้ว บวก
เออคือหน่อใหญ่แท้หน่อหวาย นี่เด้เฮ้ย
เอาเฮ็ดสดเอาดอกกระเจียวเด้อ
นี่ เส้นก๋วยจั๊บ
เฮ็ดอ่อนก็มีเด้อยังสามถุง
ไก่
นั่นเด้เส้นก๋วยจั๊บ
โมเมนแบบนี้
แล้วมีอันตัวเส้นสด
เส้นก๋วยจั๊บตัวนี้ล่ะเส้นก๋วยจั๊บลาว
โมเมน
เนี่ยเส้นก๋วยจั๊บแล้ว
มันเป็นเหลี่ยมที่คอยกินน่ะมันโมเมนเนี่ย
บ่อันนี้เฮากินว่าหั่นน่ะแหม
เออกิน
เออที่มันเป็น เป็นแผ่นแต่
ตลาดช่องตาอูครับ มาเที่ยว กันได้ครับ
โอ้ยเอาไปยังตรง
ของแมงก็ถามนะอีกมัน
<laughs> แม่เอ็นจ่องแล้ว ผู้มีหลายยี่ห้อครับ
เอาอยู่ป่ะ มันบ่พอ มันเศร้าบาท
นี่ยาสูบอีหยังครับคือเป็นนั่น
เม็ดบีบซองเม็ดบีบอีซี่
อ๋อวิซี่
อ้าวจะว่าเห็นสบบ่ ในแปดสิบบาทมันเล็กมันเล็กแปดสิบ
มีมันเล็กมันใหญ่พร้อม เป็นซ่องซ่องเท่าไหร่
อืมนั่งได้แหละ
ว่าหนังน้ำเพิ่น ครับ ไปครับนี่ขึ้นรถสิบสีเมื่อแล้วครับ นั่นเอง ที่มาทั้งที่ให้เที่ยวฟรีนะ อ่าเมื่อบาทเท่า นี่ครับให้มากกันมานั่งสามรอได้ครับเศร้าบาทครับ
อืม
สามคน
สามคนเจ้า
สามคนเศร้าสองคนกับเศร้า แต่ว่าสี่คนบ่ได้ครับ ครับนี่ มันเป็นสีความทางแล้วครับ ไปครับ กลับเมื่อบ้าน
เขาต้องไปตรวจดูดีเหรอ
บ่ตรวจหรอกบ่รู้ตรวจ
ค่ะ
มันบักบัวเป็นตาแซ่บ ใส่น้อเอื้อยผมไปทางไหนเนาะ
เขาต้องเซลฟี่มองได้ปะใช่ว่าทางเขา
นี่เลยประตูกับมีหมองเดียวนี่นะ
อ๋อนู่น
เออเดี๋ยวไปเซฟฟี่เอาของไปไว้ นี่ครับได้ของไปฝาก สายสายควรครับ